พลังวิทย์ คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช
ตอนชุดตรวจวิเคราะห์เฮกซะวาเลนท์โครเมียม
มีการนำโครเมียมมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง ในการผลิตสินค้าต่างๆ แต่ทราบไหมครับว่า ในกระบวนการผลิตนั้นมีอันตรายแฝงอยู่ด้วย
อันตรายที่ว่านั้น คือสารเฮกซาวาเลนท์โครเมียม สารพิษที่อาจปนเปื้อนมากับน้ำทิ้งของโรงงาน ซึ่งนอกจากจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้ว ยังเป็นสารก่อมะเร็งด้วยครับ
สารเฮกซะวาเลนท์โครเมียม เป็นสารอันตรายที่ส่งผลเสียต่อทั้งสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของมนุษย์ กรมควบคุมมลพิษ จึงได้กำหนดห้ามไม่ให้มีการปนเปื้อนของเฮกซะวาเลนท์โครเมียมในน้ำทิ้ง เกินกว่า 0.25 มิลลิกรัมต่อลิตรสำหรับการตรวจหาการปนเปื้อนโดยทั่วไปนั้น ต้องส่งตัวอย่างน้ำเข้าตรวจในห้องปฏิบัติการ ซึ่งต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ และมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ในขณะนี้นักวิจัยของสวทช ได้ผลิตชุดตรวจวิเคราะห์การปนเปื้อนของเฮกซะวาเลนท์โครเมียมในน้ำแบบใช้งานง่าย ต้นทุนต่ำ พกพาไปใช้งานในภาคสนามได้ และยังเหมาะสำหรับการตรวจหาค่าของเฮกซะวาเลนท์โครเมียมในน้ำดื่ม ซึ่งตามข้อกำหนดขององค์กรพิทักษ์สิ่งแวดล้อมของอเมริกา ที่กำหนดไว้ว่าต้องไม่เกิน 100 ไมโครกรัมต่อลิตรด้วย
พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช 02 564 8000